ก็กราบสวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ นำคลิปวิดีโอที่ผมตกปลาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วมาให้ชมกัน ช็อตที่ได้ปลาอาจจะ ตัดต่อมาไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะผมยังหัดตัดต่ออยู่ ยังไม่เก่งเท่าไหร่แล้วก็ใช้โทรศัพท์ในการตัดต่อด้วย เดี๋ยว พาน้าๆไปรับชมกันเลยครับ โดนครับนะโดน ลอยมาเองแน่นอนครับปลานิล นี่ครับ เกี่ยวสองตะขอเลย สายสวยครับ ตะเพียนยักษ์ครับนะตะเพียนยักษ์ งูนะ นี่ครับนะ มาแล้ว นี่ครับนะ โอ้ย ดูปลานิล โอ้ยนิดเดียวเองจะหลุดแล้วครับ จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วเดี๋ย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 ว โอ้ นินโบครับนะ โอ้คลองเปรมนี่ ตัวแรกหรือเปล่านี่ถ้าโอ้ เมื่อกี้กดกล้องไม่ทันครับนะ ว่าจะผสมเหยื่ออีกเหยื่อล็อตแรกหมดแล้ว ครับ ได้ปลานิลมาอีกแต้มนะ กำลังจะก้มผสมเหยื่อเลยโอ้โหแล้วกล้องก็ไม่ได้กดไว้ด้วย โดนเข้ามานะครับอุปกรณ์ตกปลานิลผมอาจจะดูโหดหน่อยครับ เพราะของมันมีอยู่แล้วไม่ได้มีตังค์ซื้อใหม่ครับ มีอันไหนก็ใช้อันนั้นไปก่อน นี่ครับอันนี้ได้ลูกมัน ในตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไม่สมก็อุปกรณ์เลย
กระจาย กำลังหลับเลย ตะเพียนครับ มาแต้มนะครับนะ ดูนั่งหลับเลยแต้มนี้ ตะเพียนหรือเปล่าครับที่นี้ หนึ่งแต้ม ก็ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้ว ผมขอส่งงานน้าๆเลยนะครับ ส่งมาตั้งแต่ประมาณ 7:30 เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรเสร็จก็ลงเบ็ดก็ประมาณ 7:30 จนถึงบ่าย 3 โมงนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ นี่ครับ ปลา ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ตัวค่อนข้างสวยเลย โดนครับนะโดน ลอยมาเองแน่นอนครับปลานิล นี่ครับ เกี่ยวสองตะขอเลย สายสวยครับ